สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับผม สำหรับวันที่หนึ่งนะครับผมแอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่หนึ่ง วิ่งรูดห้ากับเจ็ดนะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผมหกศูนย์ห้านะครับผมเป็นสามตัวบนนะครับผมและก็หนึ่งหก เป็นเลขล่างนะครับผม สำหรับหนึ่งหก แอดมินให้ เม็ดเดียวอยู่ที่หนึ่งนะครับผมแอดมินเจาะข้ามหนึ่งหกนะครับผม สำหรับศูนย์ห้านะครับผมแอดมินมีห้าศูนย์นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สิบหก ตัวเลขแนวทางมีเขามีหลุดนะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม เป็นแค่สูตรคำนวณนะครับผม สำหรับวันที่สิบหกนะครับผมเลขในตารางจะมีห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าแปดนะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ห้านะครับผม วิ่งรูดเก้า กับเจ็ด สำหรับห้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ แล้วก็ห้าเก้านะครับผม สำหรับเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม แล้วก็เก้าสี่ สำหรับเจ็ดนะครับผม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดหก เดี๋ยวแอดมินจะสรุปให้ทีหนึ่งนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม ห้าห้า เก้าเก้า และก็เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผม จะมีศูนย์แปดหนึ่งคือเลขในตารางนะครับผม เก้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งห้าสอง เจ็ดห้าสี่ แล้วก็ห้าเจ็ดเก้านะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับ หวยรัฐบาลไทยนะครับผมในงวดประจำวันที่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดมินให้เด่นอยู่ที่ห้าวิ่งรูดเก้ากับเจ็ดนะครับผมเม็ดเดียวนะครับผม เม็ดเดียวคือห้านะครับผมเก้าคือตัวรองนะครับผม สำหรับห้านะครับผม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ สำหรับเก้านะครับผม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ สำหรับเจ็ดมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เบิ้ลห้าห้าเจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผม ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดห้าสี่ แล้วก็ห้าเจ็ดเก้านะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ